ครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ เราไว้เจอกันอีกนะพวกเรา Rooftop นะครับ Thanks Fighting นะครับ เราไว้เจอกันอีกนะทุกคนนะ
เต้นแรงมาก คนเลย แฟนคลับชอบมาก
มีความสุขมากๆนะ ไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะครับ
อ่ะไปวันนี้ได้มาร่วมงาน Nine Entertain Birthday เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาร่วมเฉลิมฉลองวันครบรอบของ Nine Entertain นะคะ ก็เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยกับคนไทยมาอย่างยาวนาน แล้วก็มอบความสุขความบันเทิงให้กับคนไทยมาตลอดนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นสื่อที่เอ่ออยู่คู่กับคนไทยไปอีกนาน ๆ เลยค่ะ
อย่าง PiXXiE นี่ก็วนเวียนมา Nine En ตลอดเลย ใช่ มีความแบบผูกพันใดๆบ้างไหมกับเรา
ทางนี้ฮะ อันนี้
ค่ะก็ดีใจค่ะจริงๆ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่แค่แบบว่าพวกเรา PiXXiE ค่ะทั้งค่าย PiXXiE เลยค่ะที่แบบว่าดีใจมากพอแบบรู้ว่าทาง
ตรงกลางเลยครับ
Nine Entertain ชวนมาแบบว่าเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่า
กลับมาในประเทศอายุยี่สิบเอ็ดแล้วใช่ไหมครับ
เราก็แบบว่าก่อนที่เราจะมาเป็นศิลปินเนี่ยเราก็ดู Nine Entertain มาแบบตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยใช่ก็
เขาเรียกว่าอยู่คู่วงการบันเทิงไทยมาแบบว่า ยาวนานแล้วก็จะครบแล้วเนี่ยน่า
ใช่ค่ะ
ก็พอแบบว่าได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบยังได้แบบได้ร่วมงาน
จะสักร้อยปีนะครับก็ขอให้
กันก็ดีใจแล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคต
Nine Entertain อยู่กับคนไทยกับวงการบันเทิงไทยแล้วก็วงการประเทศไทยทั้งหมดนี้นะครับอีกหนึ่งร้อยปีเลยนะครับ
อยากให้ทั้งสามคนอวยพรที่สุดปีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็อย่างที่น้องพูดไปนะคะว่าสุขสันต์ครบรอบยี่สิบเอ็ดปีด้วยนะคะ
เออ อะไรเลยครับ ไม่เอาเลยเหรอ
ก็ผลิตผลงานให้คนไทยได้ติดตามแบบนี้ตลอดไปนะคะ
แต่แต่พี่เหมือนกัน เอาร้อยปีเหมือนกันเลยเหรอ
เรื่อยๆเลยค่ะยาวๆ
อ๋อ
ค่ะ
ขอให้ดัง ๆ ปัง ๆ ขึ้นไปอีกเยอะ ๆ เลยค่ะ
อ่าพูดถึงผลงานเพลงใหม่เพลงล่าสุดของเรา
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
ลองเลิกกันดีไหมค่ะ
เอออย่าไปว่าเราวัยรุ่นอยู่เว้ยวัยรุ่นอยู่
มันเป็นยังไงบ้างเพลงนี้
มันเป็น เราอยากเอ่อเผยมาในมุมของแบบคู่รักที่เราลองพยายามปรับในในเรื่องของความสัมพันธ์
ผีกระชาก ใจเอ้ยกระชากใจใจ
ทะเลาะกันและแล้วก็เหมือน
เบาๆ เยาวชนเยอะเฮ้ยเยาวชนเยอะ
เหมือนอยากที่จะปรับลองลองแก้ลองปรับแล้วก็ยังยังหาทางออกไม่ได้ก็เลย
เยาวชนเยอะ ดีแล้วดีแล้ว
ลองเลิกกัน
วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด
เออมันมาเป็นแนวช้าเนาะ
แต่งไม่ทันยังไม่มีงบ
ใช่ค่ะ
จริงๆเราเห็น PiXXiE มาแบบเอ้ยเต้นแบบตลอดเลยใช่ไหมล่ะเพลงนี้มันเป็นแนวช้าแฟนๆว่ายังไงบ้าง
แฟนๆก็ดีใจค่ะ เพราะว่าจริง
ไม่แต่จริงๆนี่แต่งมาแล้วแต่ผี
ๆแล้ว ทั้งตัวเราเองทั้งสามคนที่ชื่นชอบเพลงช้า
ผีไม่มีลุยออกเลยพี่แต่พี่ก็
แล้วก็ชอบร้องเพลงช้าอยู่แล้วด้วยแล้วก็ แฟนๆก็จะแบบเรียกร้องบ่อยค่ะ ว่าอยากให้ร้องเพลงช้าบ้างแล้วแบบพอเราออกซิงเกิลที่สองเป็นซิงเกิลเพลงช้าเพลงที่สองนี้ก็หลาย
ใช่
ๆ คนก็ชอบค่ะ แล้วก็เหมือนทางในเนื้อหาของ เอ็ม วี ด้วยที่แบบว่า
ดูโตขึ้น
มีมีมี story ที่ดูแบบว่า
ใช่ใช่
ผมอ่ะ
ชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของเอาการเอาการแสดงเข้ามาใส่เพิ่มด้วยเพราะเมื่อก่อนก็จะเป็นเต้นอย่างเดียวเลยค่ะ
ครับก็ติดตามนะครับฝากนะครับ Rooftop นะเอ้ยเราเหมือนวงหน้าเห็นไหมเรายังแนะนำกันอยู่ทุกวัน
ได้เห็นรสชาติใหม่ๆ ของพวกเรา PiXXiE
Rooftop underscore official นะครับทุกช่องทางโซเชียล
เพลงช้านี่เต้นได้ปะคะ
เต้นได้ค่ะ
มีเดียนะครับก็ติดตามพวกเรา
แล้วเต้นแรงเหมือนเดิมไหมคะ
มีท่าเต้นแล้วเมื่อกี้ก็ขึ้นไปโชว์บนเวทีแล้วด้วยเหมือนกัน
ผ่าน Nine สำคัญที่สุดเลยนะครับ
แต่พอปล่อยมาเรตติ้งก็พุ่งกระฉูดเหมือนเดิม
อ๋อใช่ค่ะ
เอ้ยคน
เป็นไง
ขอบคุณมาก
อีกสองวันครับ
ๆค่ะ
พอเห็นพอเห็นแบบ
มีโปรเจกต์พิเศษเราไป feat กับซัมจิวาวาไว้นะครับเพลงแบบย้อน
กระแสเราความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าเราเราแบบว่าตั้งใจกับผลงานทุกๆชิ้นเอาจริงๆก็ตั้งใจกับทุกๆชิ้น
ยุคย้อนยุคกันหน่อยอ่า เอ่อเขาเรียกให้ไป
แล้วก็เพลงนี้มันเป็นเหมือนแบบว่าการท้าทาย
ร้องครับ แค่นั้นเลย ใช่
challenge ของตัวเองมากกว่าว่าแบบเอออย่างที่พี่พิมมาบอกไปว่าแบบว่าเราเอาการแสดงเข้ามาผสมผสานในในในเอ็ม
อ๋ออ๋อ เพลงชื่อเพลงชื่อว่าตา ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าแบบ
วี ด้วยแล้วแบบว่าเอ่อแฟนคลับหรือว่าคนที่เขาเข้ามาดูก็
คนที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันแต่ว่าวันหนึ่งกลายเป็นคนที่ไม่รู้จัก
ให้การตอบรับที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ขอบคุณค่ะ
มันจะมีท่อนสำคัญคือ
ด้วยความการที่เอาเรื่องการแสดงเข้ามาอย่างเงี้ยเราค่อนข้างทำการบ้านหนักไหมคะสำหรับ
สบตาสบตา กันไหมหลบตาหลบตาไปไหน
จริงๆเราตื่นเต้นมากกว่าค่ะ แบบคุยกันว่าอยากอยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ฝากติดตามด้วยส่วนอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากก็คือ
มันน่าจะเป็นสิ่งที่ท้าทายสิ่งหนึ่งของ
ฮัลโหลฮัลโหล
PiXXiE ละกันในการทำงาน
ไม่มีอะไรมากเลยอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากนะครับอยากจะฝากให้ให้กำลังใจน้องแอลลี่ด้วยนะครับก่อนจะร้องเพลง
พูดถึงเรื่องเพลงที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือซีฟูหลงนะกันแฟนตัวเอง มันดังมากคุณมันยังไง
ครับ
มันดังไปถึงจีน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรา
ก็เหมือน
go inter แล้วว่า
ก็จริงๆแบบว่าเป็นเวอร์ชันที่ทำออกมาต้อนรับวันสงกรานต์ค่ะแล้วก็เหมือนชาวจีนเขาชอบกัน
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไปเล่นในแอปทางของประเทศจีนเขาอะไรเงี้ยค่ะก็
ผมผมเป็นเอฟซีเขา
จริงมันมีท่าเต้น
แต่ทุกวันนี้ผมผม
ใช่ค่ะก็
อย่ายุ่ง
ส่วนแบบถ้าถ้าเต้นก็เป็นน้องในค่ายที่เป็นคนคิดท่าขึ้นมาแล้วแบบเอาไปเต้นจนแบบเป็นไวรัลอะไรเงี้ยค่ะ
อย่ายุ่งแอลลี่แอลลี่ถอยไปคนนี้น่ากลัวมากคนนี้คนที่ดี คนนี้คนไม่ดีถอยออกไปออกไปออกไป
มันลืมภาพจำเวอร์เดิมไปหรือยังคะ
ยังยังยังเป็นอีกรสชาติหนึ่งเหมือน
เอาเหรอ
แต่จริงๆ PiXXiE ชอบนะคะ
กัน
PiXXiE PiXXiE ชอบสามช่า
หรือว่า PiXXiE จะมาสามชาเลย
น่าสนใจ
อ่าต้อง
เป็นไปได้เป็นไปได้
ต้องรอดู
คือ
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าลู่ซือเขาร้องเพลงนี้ของเราด้วย
ผมขออยู่ไม่ขออะไรมาก
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยคนจีนมันก็แบบ
ขอนั่งตรงเนี้ยไม่อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งออกไปออกไปออกไป
มาเป็น เอฟซีเราเยอะขึ้นไงงานที่จีนมียัง
อะไรนะคะ
มีงานที่จีน go inter ยังคะตอนนี้
เอ
ยังบอกไม่ได้แล้ว
อ
ไม่มีเลยครับ
กันค่ะเพราะว่า
ให้เราติดตาม
ไม่ผมจะได้ชื่นชมว่าลูกสาวเก่งมากครับ
ใช่อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้ค่ะ
ใช่
เราได้เห็นคลิปที่เจ้าลู่ซือร้องเพลงเราหรือยังคะ
ผมเป็น เอฟซีเอฟ ซีผม เอฟ ซีเอฟ
เห็นแล้ว
ซี
เป็นไงบ้างเขาแบบ
ค่ะ
น่ารักมากใช่
เพราะมาก
เอาเอาเนื้อเพลงไปเปลี่ยนด้วยเนาะเป็นแบบเป็นเนื้อเพลงความรัก
ขอบคุณมากครับ
เออแล้วเขาก็ร้องเป็นเวอร์ชันภาษาจีน
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ลอง cover เขาอีกทีหนึ่ง
ใช่
พิกซี่ cover เจ้าลู่ซือด้วย
ใช่
มันมันมีความตื่นเต้นไหมตอนนั้นตอนที่เราเห็น
ตื่นเต้นค่ะ
ดีใจดีใจค่ะ แบบว่าอยากขอบคุณทางเจ้าลู่ซือแล้วก็แฟนคลับชาวจีนทุกคนที่แบบว่าให้การตอบรับของพวกเรา PiXXiE เป็นอย่างดี
ใช่ใช่
แล้วก็พวกเราก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานดีๆออกมานะคะ แล้วก็ หวังว่าจะได้ไปเจอกันที่ประเทศจีนค่ะ
พูดอย่างนี้แสดงว่ามีแล้ว
อยากเราติดตาม
รอดูค่ะ
รอดูอัปเดตตารางงานค่ะ
พาดหัวข่าวเลย PiXXiE มีพิรุธ แสดงว่าแสดงว่าปีหน้าเราจะได้เจอ PiXXiE go inter หรือเปล่า
อ๋อแล้ว
รอชมค่ะ รอชม
ยังพูดไม่ได้ค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามเรื่องดราม่านิดนึงนะคะ ก็มันมีแฟนๆออกมาพูดว่าเนี่ยกลัวน้องมาเบลเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราเป็นคนส่ง inner เลิศไงมันก็โดนแบบอะไรอย่างเงี้ยโดนแบบโดนแบบว่าเออเราแบบเกินเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราส่วนตัวเรามองยังไงกับเรื่องนี้
ค่ะ จริงๆอ่านมาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอันไหนเราปรับได้เราก็จะปรับแต่ว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็ออกแนวแบบ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวหนูก็ อย่าจับ
เอาจริงๆเอาเอาจริงๆ คือพวกเราทั้งสามคนรับรู้ถึงกระแสที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ แบบว่า เราก็ยังไม่ได้ทำการแบบว่ามานั่งคุยกันแบบจริงจังแต่ว่าเชื่อว่าหลาย
ใช่ใช่
ๆ คนคือพวกหนูสามคนแบบว่า ทำงานกันมาค่อนข้างนานค่ะ แล้วก็รู้จักนิสัยส่วนตัวกันแบบค่อนข้างมาก
ใช่
แล้วก็ตกใจนิดนึงเหมือนกันพอเห็นแบบกระแสทางสังคมบอกว่าเฮ้ยแบบว่าทำไมมาเบลแบบเออเด่นกว่าเพื่อนหรอหรือว่าอะไรจริง ๆ แล้วแบบว่าหนูรู้สึกว่าทางทั้งค่าย LIT Entertainment แล้วก็พวกเรา PiXXiE เนี่ยอยากจะ represent ความแตกต่างของผู้หญิงทั้งสามคนค่ะแบบว่า
ใช่
แล้วแต่ทุกคนอยากจะชอบใครก็ได้หมดเพราะว่าสามคนเนี่ยไม่ซ้ำกันแน่นอนแบบว่า
คนละทางเลยค่ะก็
มี charisma เป็นของตัวเองอยู่แล้ว
จริงๆ จริง ๆ มันมันคือคอนเซปต์ของวงเราคือสามสาวสามสไตล์เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครไปทับทางใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะอยากอยากให้ทุกคนแบบ
ก็
support ทั้งผลงานของพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนชื่นชมที่ตัวเราเป็นตัวเราจริงๆมากกว่า
เราให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้าง
จริงๆ พวกหนูแบบว่าค่อนข้างที่จะคุยกันอยู่ตลอดค่ะ เพราะว่าหนูเห็นแล้วหนูก็คุยกันว่า เอ้ย หนูว่าเนี่ย เอาจริงๆนะที่แบบมาเบลเลิศได้ทุกวันเนี้ยหนูกับอินโฟเชียร์มากนะ
จริงจริง
หนูบิวกันมากนะ
เดี๋ยวเพื่อนสาวเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่หมายถึงว่าเขาเขาเขาก็มีอยู่แล้วไง แต่พอเราเห็นว่าเขาทำได้หนูก็แกเอาอีก
ของ
ฉันว่าได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ฉีดยานี่
เป็นการเป็นการแบบว่าให้กำลังใจเป็นการเชียร์ว่าแบบก็พี่เราสวยอะไรอย่างเงี้ยใช
แล้วตัวมาเบลเองตอนตอนเราอ่านข่าวเรามีนอยบ้างไหมว่าเราเต็มที่กับงานอะแต่เราโดนมองอะไรแบบเนี้ยค่ะ
่
จริงๆก็ถ้าถ้าตรงๆก็นอยแหละค่ะ แล้วก็หนูเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาว่าแบบ ว่าหนูคนเดียวได้แต่ว่าไม่ต้องกระทบเพื่อนหรือว่ากระทบค่ายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดการความรู้สึกตรงนี้ยังไงคะ ด่ากลับ
จริงๆ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังจัดการได้ไม่ดีพอค่ะ แต่ก็ แต่โตขึ้นกว่านี้ก็อาจจะจัดการได้ดี
แต่ว่าไม่ถึงขั้นที่จะต้องดำเนินการทางกฎหมายถูกไหมคะ
หรือว่าแคปแล้ว
ไม่ไม่ค่ะ
หรือว่าหรือว่าหลักฐานเรียบร้อยแล้วระวังได้เต้าตัวนี่
ด่าเลยแคปแล้ว
เอาเป็นว่าอยากจะฝากให้ทุกๆคนแบบว่าชื่อแบบเสพผลงานของพวกเราจากที่พวกเราเป็นตัวเราเอง อย่างที่พูดไปเลยว่า
อืม
ทั้งสามคนมี character ที่ตั้งใจให้แตกต่างกันมาตั้งแต่เดบิวต์ตั้งแต่เพลงแรกอะไรเงี้ยค่ะ
แตกต่างกัน
ก็อยากจะ support ทั้งวงการ T-Pop ที่แบบว่าอยากให้ผลักดันศิลปินที่เขาเป็นตัวตนของตัวเองด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปแบบว่าชมศิลปินที่ตัวเองชอบโดยทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ค่ะ รู้สึกว่าทุกคนมีข้อดีและข้อเสียเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราอยากที่จะชื่นชมผลงานใครเราไม่จำเป็นต้องไปกดผลงานของคนอื่น
PiXXiE ยืนยันว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ไม่มีไม่มีค่ะพวกเราพวกหนูแบบคุยกันอยู่เสมอค่ะ แล้วก็แบบว่าคอยอัปเดตกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็รักกันดีค่ะ
โอเค ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ต้องงาน